ไปครับ part ต่อไปเดี๋ยวไปเที่ยวชายหาดกันต่อนะครับ
ซื้อไปซ่อมลูกเรา
นี่ครับนี่ไงร้านกาแฟกู๊ดวิว
คือว่าผ่านอะไรไปทั้ง วัน
มีโฮมโฮมสเตย์ด้วย
นั่งแบบนั่งปล่อยมาก
อ้าวถึงแล้วเหรอ
เอ๊ะทำไมรู้สึกแค่กินอะไร
โอ้ยเหี่ยวเหี่ยว
นิดเดียวเองครับร้านกาแฟนี้ แต่ได้ยินว่าวิวดี
แต่เราไม่ไหม้นะ
ว้าว
อยู่ใกล้ที่เรา
ใช่เดินมาหน่อยเดียวเองนะ <laughs> เฮ้ยวิวสวยอ่ะ โอ้จิบกาแฟก่อนเลยไหม
ถูกต้องเลย
เออ ไป เดี๋ยวแวะจิบกาแฟก่อนเลยครับ <laughs> เจอร้านวิวสวย กู๊ดวิวนะครับที่เกาะกูด โอ้มีเค้กด้วยเหรอ ว้าว นี่ครับวิว โอ้โห ให้ดูวิวก่อน โว้ สวยงาม สวยงาม อืม
ไม่ไปไหนแล้ว ได้ที่จอบแล้วรู้สึกว่าสุด
จบ
แล้วแล้ววันนั้นปล่อยให้เราอยู่ห้องทั้งวันทำไม
อืม
แข่งกันตั้งนานแล้ว ได้ที่เลยพี่
อ้าว เมนูมา
เบเกอรี่ป่ะ
มีนี่ เห็นเขียนไว้ วันนี้มีเค้กอะไรบ้างครับ
เค้กเหรอคะ ตอนนี้เดี๋ยว
ตอนนี้เหลืออะไรบ้าง
ตอนนี้ไม่มี
เขาบอกกินที่บ้าน take me home
<laughs> โอ้ย อาหารเพียบ มีขายอาหารด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย เมนูเยอะเลยขนาดนี้
ขายเบเกอรี่อย่างเดียวก็ตายสิครับอยู่อย่างเงี้ยเนาะไม่รอด
ฮะ อ่าไม่รู้
แต่วิวดี
แล้วทำเมนูเยอะอะไรปานนี้
มีแต่วอฟเฟิล
<laughs>
มีติมมะ
เองอะเสริมฐานราก
แพะยอดมะพร้าวเอา ตกลงพี่จะรับไหมคะโกโก้
สั่งอเมริกาโน่ไว้เรียบร้อย เดี๋ยวไปเดินดูวิวตรงนี้บ้าง อ๋อ มี soft drink ตรงนี้นะครับ มีอย่างอื่นด้วยนอกจากกาแฟ อืม โอ้ อยู่ใกล้รีสอร์ทเรามากเลย อยู่แค่นี้เอง
เอาถังใหญ่เอาถังใหญ่รู้สึกไงเอาแล้วแต่
เอาละครับไปเที่ยวกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดชมพระอาทิตย์ตกสวยๆนะฮะที่หาดบางเบ้าครับ
ออกจากกูดวิวแล้ว จริงๆเดินมาหน่อยเดียวเองนะ แยกนี้ขึ้นมา
แต่เดินขึ้นมาก็
นี่แค่ร้อยเมตรเองไหม
นี่ครับที่พักของเรานะฮะ ห่างกันนิดเดียวเองเนาะ ก็แนะนำวิธีเที่ยวเพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะสำหรับคนที่แบบว่ามากันไม่กี่คนอะไรเงี้ยมาเที่ยวกันคนสองคนเนี่ยผมแนะนำว่าบนเกาะนี้มี ให้เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับอาจจะเช่ามอเตอร์ไซค์เที่ยวก็ได้หรือว่าจะเลือก เช่ารถสองแถวแบบพวกเราก็ได้นะครับ
ถึงแล้วครับ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ว่าแต่ละจุดของแหล่งท่องเที่ยวนี่ค่อนข้างก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ
หาดบางเบ้าไหนเราจะลงทางเข้าไหนเนี่ย อ๋องั้นต้องเดินทะลุรีสอร์ทนะครับ
โอ้ กดระวังศีรษะ
มาแล้วครับ อ๋อ หาดบางเบ้ามีสะพานด้วยครับสะพานไม้ มีสองสะพานเนี่ยอุ้ยตั้งหลายสะพาน อย่างก็เป็นท่าเรือ โอ้โห พระอาทิตย์ตกน่าจะตอนนี้ ห้าโมงยี่สิบ
แรง
อืม
นั่งแล้วนะ
โอ้ฝั่งนู้นมีชิงช้าด้วยอ่ะ อืม แขวนกับต้นมะพร้าวอ่ะดูยอดมะพร้าวครับ
ก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่กันพักใหญ่เลยนะครับสำหรับจุดนี้นะฮะหาดบางเบ้าก็เพื่อที่จะรอชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นด้วยนะฮะ ก็บริเวณนี้นี่จะเป็นชายหาดที่ มีนักท่องเที่ยวมาพักอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามีบริการรีสอร์ทบริเวณนี้หลายแห่งนะครับ
ครับเดี๋ยวพาเดินไปบนสะพานนะ อยากเห็นวิวบนสะพาน มันน่าจะสวย ว้าวสวยมาก บรรยากาศดีมากเลยสะพานไม้ โอ้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ฟินมากๆเลย คือมันสวยอ่ะ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกตรงนี้แล้วก็เห็นสะพานไม้แบบนี้ด้วยนะฮะ สวยมากเลยอ่ะ หาดบางเบ้า เกาะกูด โอ้ยเวียนหัว
เอาละครับ พอค่ำแล้วก็ถึงเวลาต้องไปกินอาหารเย็นแล้วนะครับ สิ่งที่พวกเราเลือกก็คือที่เดิมครับ ร้านอาหารทะเลที่ อ่า บ้านอ่าวใหญ่นะครับ ก็ถ้าใครจะมากินอาหารที่อ่าวใหญ่เนี่ยผมแนะนำว่านั่งรถสองแถวดีที่สุดเลยเช่าทั้งวันน่ะ เพราะว่าขากลับมันจะมืดมาก
กลับมาที่ อ่าวใหญ่นะครับ บ้านอ่าวใหญ่มากินอาหารทะเลนะครับ ติดใจครับร้านเดิมนี่แหละครับ
พระอาทิตย์ตกฝั่งนู้น อาทิตย์ลาลับแล้วนะครับ แต่ว่าวิวสวยมากอ่ะ มีหมอกขึ้นอ่ะ แล้วก็แล้วท้องฟ้าเป็นสีชมพูสีส้มอะไรแบบนี้ สวยฮะ กลับไปกินก่อนกลับไปกินก่อน กลับมากินอีกครั้ง ร้านนี้ครับ Sea the Sun Seafood นี่ตั้งใจมากินปูเลยครับ ปูมาครับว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 บ นะครับมีก๊อกน้ำล้างเท้าให้
นี่เป็นบริการฟรีนะครับ
ครับอาหารครับ กุ้ง
ที่นี่ที่นี่ชื่อร้านอะไรนะ เราไลฟ์สดให้เขาหน่อยดีกว่าอย่าเพิ่งกินนะ
See the sun
อืม
อืม
ไลฟ์สดไลฟ์สดหน่อย
ปลา
เพราะเราก็ทำมาหากินกันูนะ
ป
See the Sun Seafood บอกกู
อันนี้ปูหรือส้มตำเนี่ย
ส้มตำปูม้าค่ะคุณพี่
ส้มตำปูม้า
สดๆเลยค่ะยำยำ
อืม ยำปูม้า เดี๋ยวมาอีกสองสามเมนูใช่ป่ะโอเค
บอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมาก
ไฮไลท์ไฮไลท์
ทำได้แบบ อร่อย
เฮ้ยเรียงสวยๆเลยอาหารยังไงไหมพี่ตาย
จ้า
กลับเข้าที่พักครับคืนนี้ นะครับเช้านี้ไปกินข้าวกัน เก็บของแล้ววันนี้ นะครับวันนี้กลับออกจากเกาะแล้วนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นรถของแล้วก็เรือของทางรีสอร์ทกลับด้วย มีรถมารับแล้ว วันนี้มาขึ้นเรือตรง ท่าเรือของ รีสอร์ทปีเตอร์แพนนะครับ
เอาละครับหลายคนที่ดูมาถึงตรงนี้อาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมเราถึงมาขึ้นที่ท่าเรือที่ของรีสอร์ทปีเตอร์แพนนะครับเพราะว่าตอนต้นบอกว่าเป็นเรือของทางรีสอร์ทใช่ไหม ก็ต้องบอกงี้นะสำหรับคนที่ไม่เคยมาเที่ยวที่เกาะกูดหรือมาพักรีสอร์ททิงเกอร์เบลนะฮะทิงเกอร์เบลกับปีเตอร์แพนเนี่ยก็เป็นรีสอร์ทในเครือเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าห้องพักเนี่ยจะไม่เหมือนกันก็จะเป็นอีก target group หนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะมีเป็นพูลวิลล่าบริการตรงนั้นนะครับ ก็เลยมาขึ้นเรือตรงนี้นะฮะสำหรับ เที่ยวกลับครับ
<laughs>
งั้น
การนั่งหัวเรือไป
<laughs> มาให้มาอาบแดด
ฮะ กลัวเหรอ
เดินทางกลับ
นี่อย่างนี้
แล้วครับกลับมาถึงฝั่งแล้วครับที่ท่าเรือที่แหลมศอกนะครับ ก็ติดกับท่าเรือก็จะติดกับที่ท่าเรือแรกที่เราลงเรือเมื่อตอนวันแรกของการเดินทางนะครับ ก็คือแหลมศอกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าของปีเตอร์แพนเนี่ยเขาจะมี ล็อบบี้บริการเนี่ยอยู่ตรงอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ติดกันเลยนะฮะ ก็การเที่ยวเกาะกูดก็ไม่ยากนะครับเขาจะมีรีสอร์ทหลายแบบนะครับ ประเภทแบบอ่าแบบปีเตอร์แพนนี่จะเป็นแบบว่าเป็นแพ็กเกจนะฮะ คู่รวมทั้งอาหารทั้งค่าเรือเลยอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครขับรถมาเองเนี่ยเราก็สามารถมาจอดรถตรงเนี่ยฮะ lobby area ของปีเตอร์แพนบนฝั่งตรงท่าเรือแหลมศอกเนี่ยได้นะฮะ ก่อนแนะนำกันประมาณนี้ครับสำหรับการเที่ยวเกาะกูดนะครับ แล้วก็ทริปนี้นี่ผจญภัยมาเพราะว่าเจอฝนทุกวันเลยนะฮะก็ถ้าใครชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางนะครับ อย่าลืมนะฮะฝากติดตามช่องท่องเที่ยวสะดุดตาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่มันจะได้เตือนขึ้นมานะครับว่า เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันไง